อ่ะก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้เราก็อยู่กับเกม Brawl stars และแน่นอนว่าวันนี้เราอยู่กับ สอง brawler นะที่เราจะมา แนะนำหรือว่าชื่นชอบนั่นเองนะครับตัวไหนชอบที่สุดนั่นเองนะครับตัวแรกเนี่ยก็จะเป็น Leon Legendary Leon นั่นเองนะครับส่วนอีกตัวหนึ่งเนี่ยก็คือ Legendary Amber นั่นเองนะครับ ซึ่งผมบอกตามตรงเลยว่าตัวที่ผมชอบที่สุดเนี่ยไม่ต้องคิดจะยุ่งยากเลยนั่นเองนั่นก็คือ Amber นะ ส่วน Leon เนี่ย เป็นตัวที่ชอบประมาณหนึ่งนะครับแต่ก็ไม่ถึงกับที่สุดนะ อ่ะ เรามาดูกันดีกว่านะครับว่าทำไมผมถึงชอบ ตัวของ Amber มากกว่า Leon นะครับมาเริ่มกันที่ Leon กันเลยดีกว่านะครับซึ่ง Leon เนี่ยเป็นนักฆ่านะครับ แน่นอนว่า ทางด้านการโจมตีอะไรต่างๆเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะ ใช้ความสามารถค่อนข้างที่จะเยอะ เยอะประมาณหนึ่งนั่นเองนะครับ แล้วก็การโจมตีต้องเข้าไปใกล้ประมาณหนึ่งแล้วก็ บางทีก็ต้องเน้นพุ่มเน้นซุ่มอะไรอย่างนี้ด้วยนั่นเองนะครับมา อ่ะการโจมตีปกตินะครับจะเป็นแบบ ปล่อยดาวกระจาย4อันออกไปนั่นเองนะนี่เห็นไหม จะสังเกตว่า ดาวกระจาย4อันเนี่ยไม่ตรงสักอันเลยนะครับคุณผู้ชมซึ่งแน่นอนการจะทำให้มันตรงกว่านี้ก็คือเราต้องเล็ง เดินซ้ายขวานั่นเองนะเพื่อที่ทำให้มันตรงกว่านี้นั่นเองนะครับ อุปกรณ์เสริม ที่ช่วยให้เราเอาตัวรอดได้ประมาณ1ครั้งนั่นเองนะครับ ลดการโจมตีได้1รอบนั่นแหละ โอเคครับถ้าไม่ตาย นี่เพิ่มเลือดกลับนะ เรียบร้อย ไปครับ เรียบร้อย เอ้าเหี้ย <laughs> อย่างมั่วเลย <laughs> สัตว์ โอเค มาดูสูตรลับของลีออนกันหน่อยดีกว่าคุณผู้ชมนั่นก็คือการล่องหนเข้าไปเก็บศัตรูจากด้านหลังนั่นเองนะ ซึ่งแน่นอนกูยังไม่ได้เก็บใครเลย <laughs> ไอ้เหี้ย เบลอ ไอ้สัตว์ โอเค ประมาณนี้นั่นเองนะครับสำหรับการเล่นลีออนนะ บอกเลยว่าเป็นสายพุ่มสายซุ่ม ซึ่งถ้าไปเจอตัวที่ ลีออนได้เปรียบเนี่ยค่อนข้างที่จะได้ ค่อนข้างที่จะหลอยได้ดีเลยนะครับ ไปด่านพุ่มอะไรอย่างเงี้ย ลีออนน่าจะทำประสิทธิภาพได้ค่อนข้างที่จะดีมากเลยนั่นเองนะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าดีแต่ก็ ยังไม่ถึงกับเป็นตัวที่ชอบที่สุดนั่นเองนะอ่ะต่อไปครับ Legendary Amber น้อง Amber ของเรานะ ก็บอกเลยว่ามาลุยกันเลยดีกว่า มาดูกันว่าทำไมผมถึงชอบ Amber มากกว่า Leon นั่นเองนะครับ สิ่งแรกที่ผมจะบอกนั่นก็คือความง่ายในการยิงนั่นเองนะครับคุณผู้ชม มันง่ายยังไงเหรอ ดู อย่างนี้ได้เลย เดินไป อย่างนี้ได้เลยครับ <laughs> เนี่ย โอเค มา เห็นไหม นี่คือความง่ายในการยิงนะครับ อย่างอื่นผมไม่รู้แต่ที่รู้มันยิงง่ายอ่ะ ส่วนข้อเสียเนี่ยอาจจะ ไม่ได้มี การเอาชีวิตรอดเท่ากับลีออนนะแต่ว่า ก็พอไปวัดไปวานั่นแหละ การเอาชีวิตรอดเนี่ยอาจจะสู้ลีออนไม่ได้แต่ว่า ความเล่นง่ายเนี่ยอาจจะดีกว่าลีออนค่อนข้างสูงนะ นี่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 ไม่ตายนะ โอเค นี่เห็นไหม สามารถทำให้ศัตรูเนี่ยหลบหนีได้เลย ขอแค่วางให้โดน เป็นเหลืองแน่นอน เป็นเหลืองแน่นอน ตอบโจทย์คือความง่ายนะ บางคนอาจจะชอบที่ต้องใช้ฝีมือเล่นเยอะๆอะไรประมาณนี้ก็ว่ากันไปนะ ส่วนผมนี่ชอบความง่ายเป็นทุนเดิมนะ แล้วก็การโจมตีที่แบบ ค่อนข้างที่จะได้เปรียบมากกว่าลีออนนะ เพราะว่ามันสามารถโจมตีหมู่ได้อะไรอย่างนี้นั่นเองนะ ส่วนลีออนเนี่ยมันเป็นแบบดาวกระจายนะทำให้ออกมาแค่4นัดนะครับแต่ว่า damage ก็ไม่ได้น้อยนะทั้ง2ตัว damage ถือว่าเยอะพอกัน แต่ว่าความต่อเนื่องผมให้ไปที่แอมเบอร์มากกว่านั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นผมขอเลือกเป็นแอมเบอร์นะ โอเคประมาณนี้นั่นเองนะครับสำหรับ2ตัวนี้ สรุปเลย สำหรับความชอบเนี่ยชอบทั้ง2ตัวแต่ว่าชอบมากกว่าเนี่ยผมให้เป็นแอมเบอร์ เหนือกว่าตัวของลีออนนั่นเองนะครับ ส่วนใครที่ชอบตัวไหนเนี่ย ชอบตัวไหนหรือว่าอยากเล่นตัวไหนเนี่ยผมแนะนำว่าให้คุณเนี่ยไป ศึกษา ตัวเล่นก่อนนั่นเองนะครับก็คือศึกษาว่าตัวนี้เล่นยังไง ลีออนเล่นยังไงอะไรแบบนี้นั่นเองนะครับชอบการเล่นแบบซุ่ม ชอบการเล่นแบบ โจมตีแบบต่อเนื่องอะไรอย่างนี้ ชอบแบบไหนเลือกแบบนั้นนั่นเองนะครับอยากเล่นแบบไหนก็เลือกแบบนั้นนั่นเองนะส่วนผมก็ได้เลือกไว้แล้วนั่นเองนะสำหรับผมโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม